ไม่ค่อยมีรสชาตินะมันก็จะแบบแห้งๆเหมือนเรากินกระดาษเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินนะคะที่แบบทั้งเล่นได้ทั้งกินได้นะคะบอกได้เลยว่าน้องๆหนูๆถ้าได้เห็นก็คือต้องชอบนะคะเพราะส่วนตัวฟ้าเอง
ที่ซื้อมาเพราะว่า packaging ล้วนๆเลยค่ะทุกคน
บอกเลยนะคะว่าขนมชิ้นนี้นะคะเคยโด่งดังมานานมากๆแล้วนะคะเขาทำแบบออกมาแบบหลายแบบมากๆเลยนะคะอยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรนี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะคือขนมกระดาษนั่นเองค่ะซึ่งขนมกระดาษนะคะทุกคนเขาเคยโด่งดังมานานมากๆแล้วนะคะ
ขนมกระดาษเป็นขนมที่แบบว่าเหมือนขนมกลวยถ้วยกรอบกลวยถ้วยกรอบ
เลยนั่นแหละทุกคนซึ่งมันไม่ค่อยมีรสชาติแต่ว่ามันมีกลิ่นต่างๆนะคะซึ่งขนมกระดาษอันนี้นะคะความพิเศษของเขาคือสามารถวาดได้ค่ะทุกคนแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะทุกคนขนมกระดาษนะคะไม่ใช่แค่วาดรูปได้อย่างเดียวนะคะเขามีหลากหลายแบบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นที่เป็นแท็กทูสามารถแปะลิ้นได้นะคะหรือแบบขนมกระดาษสอดไส้เปรี้ยวๆนั่นเองนะคะและ original คือขนมกระดาษที่แบบว่าแผ่นเปล่าๆเลยนะคะซึ่งเมื่อก่อนอ่ะคือราคาค่อนข้างที่จะสูงอันนี้นะคะเป็นขนมกระดาษตา zeed นั่นเองนะคะซึ่งเขาทำออกมาได้แบบน่ารักมากๆเลยมีตัวปั๊มแบบว่าซาริโอต่างๆนะคะแล้วเขาให้ปากกาไซรัปมาด้วยนะคะเพื่อที่จะแบบเฮ้ยเวลากินมันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้สนุกในการวาดลงบนกระดาษนั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้นะคะฟ้าซื้อมานะคะแค่สามสิบบาทนั่นเองนะคะซึ่งน้องๆหนูน่าจะเอื้อมถึงนะเพราะว่าขนมกระดาษสมัยก่อนที่แบบเออมันโด่งดังราคาคือแบบเกือบร้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอืมก็แบบค่อนข้างที่จะแพงนั่นเองนะคะอ่ะทุกคนอย่ารอช้าแล้วมาแกะดูซิว่ามันเป็นอะไรยังไงค่ะนี่นะคะทุกคนพอฟ้าแกะเสร็จแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะหนึ่งกล่องนะคะเขาก็จะให้มาห้าแผ่นแบบนี้เลยเนาะซึ่งเขาปั๊มรูปต่างๆด้วยนะคะนี่เลยคือจริงๆแล้วขนมกระดาษคือมันไม่มีรสชาตินะทุกคนแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นต่างๆนะคะเช่นกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นกล้วยกลิ่นบลูเบอรี่นั่นเองนะคะแล้วก็มาพร้อมกับอ่า ไซรัปปากกานั่นเองนะคะอย่างแรกเลยเราทำไซรัปปากกาก่อนดีกว่าเนาะ
มันเป็นขนมที่แบบกินได้แล้วก็สามารถเล่นได้นะเออส่วนตัวคิดว่าแบบเออมันแบบมันสนุกดีอะก็เลยอยากจะลอง เล่นดูลองรีวิวดูเผื่อมันจะ work นั่นเองนะเออนี่ก็โตแล้วประเด็นไง
กระดาษนี้กินไม่ได้นะคะทุกคนบอกก่อนนะ <laughs> มันกินได้แค่ข้างในนะคะลายต่างๆคือน่ารักมากๆเลยนะทุกคนดูดิอืมพอฟ้าแกะเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราต้องเอาพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะคะไม่นั้นคือแบบมันยังกินไม่ได้นะทุกคน โอเคค่ะแล้วก็ทำการหมุนเลยปิดให้เรียบร้อยนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนฟ้าอยากลองเล่นดูแล้วนะคะว่าเป็นอะไรยังไงนะคะก็แค่บีบแล้วก็ วาดได้เลยเนาะอารมณ์เหมือนแบบว่าได้สนุกในการวาดรูปเลยนะคะแล้วก็ได้เพิ่มรสชาติของขนมกระดาษเนาะนี่เลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะชิมกันดีกว่า อืม ขนมกระดาษทุกคนรสชาติมันก็จะแบบไม่ค่อยมีรสชาตินะมันก็จะแบบแห้งๆเหมือนเรากินกระดาษเลยนะคะแต่มันจะมีกลิ่นต่างๆนะคะเนี่ยฟ้ากินรสสตรอเบอรี่ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะซึ่งมีสลับปากกาอย่างเงี้ยทุกคนมันรู้สึกว่าเพิ่มรสชาติและอรรถรสได้มากยิ่งขึ้นนะเพราะรสชาติของไซรัปปากกาเนี่ยมันมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆคือจะเปรี้ยวนำเนาะก็คือแบบเป็นสตรอเบอรี่เลยนะคะก็คือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะทุกคนก็คือสนุกเลย นี่เลยนี่เลย อืมมันคือกระดาษจริงๆนะทุกคนไม่ได้โม้เลย ไม่รู้สึกว่าไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะเพราะว่าเพราะว่าเด็กๆน่าจะชอบกินอ่ะทุกคน มันก็แปลกๆดี แต่ว่าเนี่ยอร่อย อันนี้คือไม่ได้กลิ่นกล้วยเลยนะ อืม ไม่มีกลิ่นกล้วยเลยเอาละค่ะทุกคนสรุปเลยนะคะว่าขนมกระดาษนะคะเป็นอะไรที่แบบว่า รสชาติก็ไม่ได้แบบเฮ้ยอร่อยขนาดนั้นคือมันมีความสนุกมันมีลูกเล่นในสิ่งที่แบบว่าเออเราแบบได้วาดลงไปในนี้นะคะแล้วก็ได้เพิ่มรสชาติของขนมกระดาษมากยิ่งขึ้นเนาะส่วนตัวคิดว่าน้องๆหนูน่าจะชอบนะคะเพราะว่าได้สนุกได้กินได้เล่นด้วยนะคะกินไปเล่นไปเนาะแล้วก็แบบเออเราอาจจะเข้าไม่ถึงกับสิ่งสิ่งนี้นะคะแต่โดยรวมคือแพคเกจจิ้งคือน่ารักมากนะเออถ้าใครอยากลองเล่นดูก็สามารถหาซื้อเล่นได้นะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะแค่ราคาสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะคือราคาไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปเนาะก็อืมก็ดีแหละ เอาละค่ะทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบาย สวัสดีค่ะ